สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษกรศิริอภัย รหัส หกหกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหกเก้าหกหนึ่ง ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่าสิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้จากกิจกรรมครั้งที่หนึ่งที่ดิฉันได้เข้าเรียนไปเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ จากกิจกรรมในห้องเรียนที่ผ่านมานะคะ ดิฉันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการแนะนำตัวหน้าห้องเรียนนะคะ พร้อมท่าทางแปลกๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันไม่ได้ทำมานานแล้ว ทำให้ดิฉันได้มีความกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงออกต่อหน้าเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้ดิฉันมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ตอนแรกดิฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แต่พอได้ลองทำจริงๆแล้ว ก็ได้รู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ได้ก้าวผ่านมาได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเลยนะคะ คือการ การอัดคลิปแนะนำตัวกับเพื่อนๆในกลุ่ม ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยค่ะ ทำให้ดิฉันได้ลองทำกับเพื่อนๆกลุ่มใหม่ ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็การแบ่งหน้าที่กัน การปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ฝึกทักษะในการสื่อสารกับเพื่อนๆให้ชัดเจน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการตัดต่อคลิปวิดีโอที่เราได้นำเสนอกันไป ทำให้กิจกรรมมีความสนุกมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยค่ะ อย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราได้เรียนรู้วิธีการเทคนิคการตัดต่อวิดีโอ การนำเสนอของเพื่อนแต่ละแต่ละคนมีเทคนิคอย่างไร หรือว่าแต่ละกลุ่มมีวิธีการตัดต่ออย่างไร ซึ่งมาแลกเปลี่ยนกันภายในห้องเรียน แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในห้อง แลกเปลี่ยน แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ สิ่งสำคัญในการจัดการเรียนรู้คือ หนึ่ง การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก มีองค์ประกอบสำคัญหรือแรงจูงใจผู้เรียน สิ่งแวดล้อมในการเรียนการสอน มีประสิทธิภาพและคุณลักษณะของครู สอง การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การมีส่วนร่วมของผู้เรียน โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เรียนรู้และดำเนินกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง เรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ระหว่างผู้เรียน และการนำเสนอข้อมูล สามารถบูรณาการความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ ส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนและผู้เรียนกับผู้สอน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดประสบการณ์และความสำเร็จในการเรียนค่ะ และสุดท้ายนะคะ การเรียนรู้ความหมายของสูตร E เท่ากับ M ยกกำลังสอง ซี ไอ ซึ่งเป็นสูตรที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์งานต่างๆ เช่น คลิปวิดีโอ คลิปโฆษณา การสื่อสารโดยคำโดยคำว่า E เนี่ย e-learning คือการวิเคราะห์สื่อ M ยกกำลังสองก็คือ motivation การจินตนาการความท้าทาย ความน่าสนใจ หรือว่าแรงจูงใจนั่นเองค่ะ C contention คือเนื้อหา การนำเสนอประเด็นสำคัญของโฆษณานั้น I interaction การมีส่วนร่วม หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนั่นเอง จากกิจกรรมดังกล่าว ดิฉันได้ฝึกการมองงานในมุมชั้นลึกขึ้น ไม่ได้ดูแค่ผ่านๆ แต่ว่าได้เข้าใจเบื้องหลังการทำงานแต่ละชิ้นมีแนวคิด มีความตั้งใจ มีการสื่อสารอย่างไร แล้วก็โดยรวมแล้วนะคะ กิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำ ทำ ที่ดิฉันได้ทำ ได้ฝึก ทั้งทักษะการพูด การทำกิจกรรมกลุ่ม ความคิดสร้างสรรค์ และการวิเคราะห์เชิงลึก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากสำหรับการเรียนและการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วก็สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การอัดคลิปวิดีโอส่งอาจารย์ ซึ่งทำให้ดิฉันมีความกล้ามากขึ้น มีการมีความแสดงออก สามารถได้พูดคุยกับตนเอง และได้ฝึกการพูดที่ชัดเจน แต่ดิฉันอาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ดิฉันก็พยายามเต็มที่เพื่อจะส่งงานให้ให้อาจารย์ได้รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ